จักนิสัยเกาหลีใต้หรอ คนเกาหลีใต้แรงมากนะ แล้วเขาก็แบบขออนุญาตเลยนะ เหยียดจริงๆแรงด้วย แรงมาก อย่างพวกเราทำงานบริษัทดีกันมีชื่อเสียงบริษัทดังระดับโลก ก็ได้รับแบบเชิญนั่งเป็นเกียรตินั่งอย่างนี้เลยนะ เขารู้ว่าเราทำงานบริษัทโลกบริษัทระดับประเทศนะ พี่แต่ถ้าเกิดแบบไปอยู่จริงนะ เห็นออปป้าไหมที่อยู่ในซีรีส์อะตรงข้ามอะ คนผู้ชายของเขาไม่มีนะสุภาพบุรุษตรงข้ามคนเกาหลีนะ แล้วก็เขาทำซีรีส์ออกมาให้คนเกาหลีนะเป็นออปป้าอยากให้คนที่ประเทศเขาเป็นสุภาพบุรุษอย่างนี้เลยเขาเลยออกซีรีส์เป็นออปป้ามาอย่างนี้เลยนะ เขากลั่นเกลาอุ้ยขอบคุณมากพี่จตุพรอันนี้คือสติกเกอร์หรือของขวัญนะ อยากได้ของขวัญมั่งจังเลย ที่เกาหลีใต้นะ คือเขาเหยียดแล้วเขาก็ค่อนข้างแบบพูดแรงก็ไม่ได้ขอบคุณค่ะพี่จตุพร love เลยเดี๋ยวนี้เขาทำยังไงนะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ ทำไม่เป็น เป็นผู้อุปการะคุณคนเดียวที่ให้ของขวัญ จะเล่าให้ฟังเรื่องเกาหลี เคยไปอยู่มาใช่ไหมไปอยู่แถวไหนกำนำ ถ้าบอกว่าอยู่กำนำนี่จะรู้เลยว่ามีตังค์เพราะว่าเคยเห็นบิงกำนำสไตล์ไหมคนเกาหลีใช้เงินบัตรเครดิตเหมือนกันลูกติดบัตรเครดิตเต็มแล้วก็ชีวิตต้องหรูหราหมาเห่าแล้วก็ต้องแต่งตัวดีเสร็จแล้วก็ต้องจบมหาลัยดัง จบมาก็ต้องแต่งตัวดีแล้วก็แต่งหน้าไปทำงานผู้ชายก็แต่งหน้าไปทำงานต้องดูดีอยู่กำนำอ่ะกำนำต้องหรูต้องทำตัวดีเป็นอย่างนี้เลยเป็นบรรทัดฐานของสังคมตรงนั้นแล้วในกำนำนะอะไรนะโรงรับจำนำกำนำสไตล์อ่ะ กำนำสไตล์มันเป็นเขตหนึ่งของในเมืองกรุงโซลมันจะมีเขตอะไรนะเมียงดงมี ที่เขาขายเครื่องสำอางก็อีกเขตหนึ่งแล้วก็เขตย่านธุรกิจเศรษฐกิจอย่างนี้ก็เรียกกำนำเทียบได้กับสีลมบ้านเรา อยู่เกาหลีใต้อ่ะ เขาเป็นแบบนั้นจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขมรอยู่เกาหลีใต้ไม่ได้อันนี้กำลังปูพื้นฐานว่าเกาหลีใต้เขาเป็นคนแบบไหนก่อน เขาเป็นคนที่แบบ อย่างพวกวุ้นไปบริษัทระดับโลกทำงานบริษัทระดับประเทศไปพี่ได้รับการให้เกียรติมากเลยนะ แล้วเขาก็รู้ว่าพวกเราแบบ คือหัวกะทิมาพี่ตอนนั้นมีแฟนก็หัวกะทิ แล้วก็เจ๋งเก่งอ่ะมีเงินเดือนกันเป็นแสนใช่ไหมไปอยู่กรุงโซลกันก็ได้เงินเดือนจากประเทศไทยไปแล้วก็ไปได้ ค่าเดินทางอ่ะเขาเรียกอารวานอ่ะ อีกทีหนึ่งที่นู่นเดือนหนึ่งก็ตกเป็นแสนแล้วก็เช่าคอนโดให้อยู่แบบนี้ แต่ทีนี้พอไปอยู่คุกคีนะ คนเกาหลีนะเขาค่อนข้างที่จะดูคน เช่นเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ ดูหัวนอนปลายเท้าเลยนะจบมหาลัยไหนมา อุ้ยแต่งตัวอย่างนี้ แต่งตัวไม่ดีเลยไม่มีตังค์แล้วคนเกาหลีไม่ใส่เสื้อผ้าจีนเขาไม่ชอบแล้วใครใช้ของเข้าของเครื่องใช้จีนเขาไม่ชอบเขาเป็นแบบนั้นเลยนะ แล้วก็แบบ ทำงานบริษัทอะไรต้องทำงานบริษัทอะไรซัมซุง LG ตอนนั้นอยู่โนเกียกันโนเกีย แล้วก็ ทำ ฮุนไดอะไรอย่างเงี้ยต้องทำงานบริษัทใหญ่ถึงจะได้เป็นที่ยอมรับของสังคมแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำพวกนี้นะพูดมากก็ไม่ได้พี่จตุพรเดี๋ยวมันจะถูกบล็อกข้อหาอะไรเกลียดชังเหยียดหยาม <laughs> ไลฟ์สดก็ต้องระวัง ไลฟ์สดก็ต้องระวัง ห้ามพูดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอธิบายให้ฟังว่าคนเกาหลีใต้เป็นแบบนั้น แล้วก็คิดดูว่าเขาสืบมาหมดเราเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครนามสกุลอะไรทำงานที่ไหนจบที่ไหนมาเขามองแรงมากเลย แล้วคนเขมรไปอยู่ไม่โดนมองแรงหรอตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นรถเมล์ด้วยแล้วนะเขาไม่ชอบมากๆคนสิงคโปร์ก็เป็นแต่เป็นน้อยกว่าเกาหลีคนเกาหลีจะเป็นอีกแบบหนึ่งแรงคนเกาหลีนะเรื่องนี้นะ แรงมากที่สุดเลย ในบรรดาที่เคยเจอมาไม่เคยคิดว่าประเทศที่พัฒนาแล้วคนจะคิดแบบนี้ก็ยังคิดอยู่ ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ แล้วก็ มี สิงคโปร์จะมีเหตุมีผลมากกว่า แต่ก็มองแต่ก็เป็นมีเหตุมีผลมากกว่าแต่คนเกาหลีไม่มีเหตุไม่มีผล เหยียดเลยอย่างเดียว คนเขมรอยู่ที่เกาหลีไม่รอดนะ จริงถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็ ไล่กลับ อย่างเดียวนี่คือ คน เกาหลีใต้เขาคิดกับคนเขมรแบบนี้แล้วแล้วตอนนี้นะมัน สร้างความเกลียดชังกันจริงๆปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เราก็รู้จักหลายประเทศอย่างเงี้ยเราจะรู้อุปนิสัยเราไม่ได้อยู่กับแค่คนต่างประเทศแค่รู้จักกันแค่วันสองวันเราต้องอยู่ทำงานกับพวกเขาเป็นปีๆอยู่กับเวียดนามเป็นปีอยู่กับพวกสิงคโปร์เป็นปีๆอยู่กับญี่ปุ่นเป็นปีๆเราจะรู้เลยว่าอุปนิสัยคนแต่ละประเทศนะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆเราก็เลยแบบมานั่งมองนะโอ้โห คนเขมรเขา ออกมาทำตัวแบบนี้นะ จากสังคมที่เราเคยอยู่กับหลายๆประเทศนะ เขาไม่เอา พูดเลยว่าเขาไม่เอา แล้วก็ เขาเขมรส่ง อันนั้นมาให้อนุทินซิกแนวส่งซิกแนวที่โดนลบไปก็บอกส่งซิกแนวมาให้อนุทิน ฮุนมาเน็ตส่งซิกแนวให้กับอนุทินบอกเปิดด่านหน่อยตังไม่มีแล้วว่ะ เนี่ยพูดแค่นี้แล้วบอกเนี่ยมันไม่มีใครเปิดด่านได้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะ ปิดคาสิโนหรือปิดอะไรที่เกี่ยวกับ คนมีสีในประเทศไทยไปเปิดธุรกิจสีเทาที่นู่นคนไทยรอดูเลยอ่ะ คือความเป็นฮุนเซนต้องเข้าใจเขาอย่างหนึ่งว่าเขารวยและเขามีอำนาจเข้าใจคำว่าคนหลงอำนาจแล้วก็หลงอำนาจเงินไหมเขาจะคิดแบบอีกแบบหนึ่งจากคนปกติทั่วไปนะเขาไม่คิดถึงความเป็นจริงเพราะว่าชีวิตเขาเป็นคนละแบบกับชีวิตจริง จริงๆแล้วฮุนเซนก็เป็นแบบนั้นเป็นหนึ่งในนั้นที่หลงอำนาจแล้วก็หลงอำนาจเงินเขาก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขาอยู่น่ะมันเป็นบรรทัดฐานของประเทศเขาซึ่งมันไม่ใช่ เพราะว่าเราอยู่มาเรารู้ว่าบรรทัดฐานของแต่ละสังคมมันเป็นยังไง สวัสดีค่ะหายไปไหนมาอยู่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย ช่องมันปิว <laughs> ช่องมันปิวไป